10 คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3ครับขอเสียงปรบมือด้วยเชิญเลย ท่านต่อไปครับ หมายเลขอะไรครับ หมายเลข4ครับปรบมือ เรียงแถวหน้ากระดานเลยนะครับหมายเลข4นะครับ ต่อไปครับผู้เข้ารอบของเราท่านที่3ครับ หมายเลขอะไรดีครับ อะไรนะ หมายเลข5ครับ เชิญเลยครับ เรียงแถวหน้ากระดานเลยครับ ต่อไปครับ ท่านที่4นะครับ ผู้เข้ารอบของเราได้แก่หมายเลข8ครับ
เธอไปนู่นเลยเธอไปเธอไปอีก
เชิญเลยครับ ต่อไปครับ ครึ่งทางแล้วนะครับหมายเลข9ครับปรบมือ ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆบรรลุไปพร้อมๆกันครับ ต่อไปครับผู้เข้ารอบของเราได้แก่หมายเลข10ครับ เดินเลยครับหมายเลข10เหลืออีก4ท่าน ท่านต่อไปครับผู้เข้ารอบของเราได้แก่หมายเลข11จ้า เชิญเลย ต่อเนื่องกันเลยครับ ท่านต่อไปครับได้แก่หมายเลข12เชิญเลยครับหมายเลข12ครับ เหลืออีก2ที่เท่านั้น หมายเลขต่อไปคือหมายเลข18ครับ เอ๊ะหมายเลขสุดท้ายจะเป็นหมายเลขอะไร หมายเลขอะไรดีครับ เชียร์ใครเอ่ยหมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข13ครับ เย้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมประกวดนะครับท่านที่ไม่เข้ารอบเดี๋ยวเชิญพักบริเวณด้านล่างนะครับที่เหลือ10ท่าน เดี๋ยวเราจะมีการคัดในส่วนของรางวัลขวัญใจสาวน้อยร้อยปีเอาละครับผมตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกท่านจะให้กำลังใจพวกเธอครับเชิญทุกท่านมอบดอกกุหลาบนะครับให้กับสาวน้อยร้อยปีของเราครับเรียนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาไปเร็ว ไป
เชิญมอบดอกไม้เลยชื่นชอบเบอร์ไหนให้กำลังใจเขาเยอะๆครับดอกไม้หนึ่งดอกเท่ากับ1คะแนนนะครับ รางวัลสาวน้อยร้อยปีจะเป็นของผู้ใดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไป ตำแหน่งขวัญใจจะเป็นของผู้ใดตรงนี้จะเป็นในส่วนของทุกท่านที่อยู่ในงานมีพลังเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่ได้เลยครับ หนึ่งเพลงเท่านั้น เอาเต็มที่เลย 5 คนสุดท้ายจะเป็นใครมาลุ้นกันครับ
ซื้อเข้าโรงเรียนเคยซื้อว่าเดินเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปี อิแม่ตั้งหายย้อนโตดำขึ้นมี แต่กะยินดีและภูมิใจ มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
นี่คือลีลาของหมายเลข 11 ครับ
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอ
เราจะให้ชลีลาทีละท่านครับท่านต่อไปเชิญเลย
น จังมันดีใจที่แสน มื้อนี้สิคอนกับตาลงทง ว่าสิไปหาคนโทอยู่
หมายเลข 3 ส่งเชียร์ได้จ้า
นำกันคนไปดีๆไม่เป็นอย่างนั้น
ฮึบฮึบข้างหลังก็เต้นได้นะ
ไอ้จ้ามาซอยเป็นแน่
หมายเลขต่อไปเชิญ
เอาไป เอาไป เอาไป
เชิญท่านต่อไปเลยจ้า นี่หมายเลข 4 นะครับ
เกือบตายเอา
ต่อไปหมายเลข 5 ใส่ลีลาให้เต็มที่เลยจ้า ฮึบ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 หมายเลขต่อไป
ซื้อเข้าโรงเรียนเคยซื้อว่าเดินเพ็ญ
หมายเลข 8
แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปี อิแม่ตั้งหายย้อนโตดำขึ้นมี
ฮึบฮึบ
แต่กะยินดีและภูมิใจ
สุดยอดเอาหมายเลขต่อไป
มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
หมายเลข 9
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจที่แสนสะออน มื้อนี้สิคอนกับตาลงทง
เอาหมายเลขต่อไป
สิไปหาคนโทอยู่เพื่อผู้ไปเอามาปนให้อาย
หมายเลข 10 โอ้โห ไม่ธรรมดา
อย่างนั้นอายจะ
เชอะเชอะเชอะ ท่านต่อไป ท่านกรรมการของเราอยู่ไม่ติดเก้าอี้แล้วนะตอนนี้ หมายเลข 18 นะครับ เชิญท่านต่อไป หมายเลข 12ท่านต่อไปเชิญเลยจ้า หมายเลข 13 ครับ
คนผู้อยู่ฝากผู้ไฟเอามาคนให้อาย น้ำกันคนไป ดีทำเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ โอ้นี่อีปีปีปี
เอาเชิญต่อเลยจ้า
ปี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 เพื่อตาย
พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรวมตรงกลางเลยจ้ะ โชว์ลีลาให้เต็มที่โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้ว
ปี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 เพื่อตายมาเอาปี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 แน่อาย
ตอนนี้ทางคณะกรรมการกำลังลงคะแนนอยู่นะครับโอเคขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า ประกาศแบบไม่เรียงลำดับนะครับ ผู้เข้ารอบ5ท่านสุดท้ายของเราหมายเลขแรกได้แก่หมายเลข อะไรนะ หมายเลข3ครับปรบมือด้วยเย้หมายเลข3ครับ ท่านที่2ครับ หมายเลขอะไรครับ หมายเลข10ครับเย้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะหมายเลขต่อไปครับหมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขอะไรนะ หมายเลข4ครับยินดีด้วยครับเชิญเลยหมายเลข4ต่อไปครับหมายเลข 5ครับ ตอนนี้4ท่านแล้ว ที่นั่งสุดท้ายจะเป็นของหมายเลข 9ครับ เย้ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับท่านที่ไม่เข้ารอบนะครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวเชิญพักบริเวณด้านล่างนะครับ เอาล่ะต่อไปครับเราจะให้ตอบคำถาม เราไม่กำหนดเวลานะครับหายใจเข้าลึกๆคำถามของเราถามว่า คิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าแฟชั่นจะล้ำไปขนาดไหน ให้เวลาคิดนะครับขออนุญาตทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณคิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าแฟชั่นจะล้ำไปขนาดไหนครับพร้อมครับ
ล้ำมากค่ะ แล้วก็จะย้อนกลับมา มันจะเวียนกลับไป และก็กลับมา เหมือนเดิม ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับอย่างที่บอกไปแฟชั่นของเราทุกยุคนี้ก็กลับไปวนไปเรื่อยๆก็คือไม่มีการเอานะครับอยู่ที่ช่วงเวลาเท่านั้นเองครับนี่คือคำตอบของหมายเลขแรกของเรานะครับหมายเลข3ครับต่อไปหมายเลข4ครับเชิญครับตรงกลางเลยครับ ต้องการยาดมยาอมยาหม่องไหมครับ <laughs> ไม่ต้องนะยังฟิตอยู่นะอ่ะ คำถามของหมายเลข4ครับ ขอถามว่า ถ้าจะให้บอกลูกหลาน เกี่ยวกับการแต่งกายจะบอกว่าอะไร ถ้าเราจะบอกลูกบอก เกี่ยวกับการแต่งกายเราจะบอกอะไรกับเขาครับพร้อมครับ
แต่งในสิ่งที่ตัวเองรักและสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ อย่าให้ น่าเกลียดล่อไอ้เข้จนเกินไปนะคะสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือไปไหนมาไหนให้ถูกกาลเทศะนะคะถ้าหากว่าไปงาน ที่มันสนุกสนานก็แต่งตัวตามสบายแต่ถ้าหากว่าไปงานที่เป็นพิธีการหน่อยก็แต่งตัวให้เรียบร้อย
ขอบพระคุณมากครับตอบได้ดีทีเดียวครับหมายเลข4ของเรานะครับก็อย่างที่บอกไป ชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นแต่ต้องถูกกาลเทศะนั่นเองครับอ่ะต่อไปครับหมายเลข5ครับเชิญตรงกลางเลยครับ สวัสดีครับอ่ะสำหรับคำถามของหมายเลข5ครับถามว่า อีก10 ปีข้างหน้าจะยังแต่งตัวขนาดนี้อยู่ไหม อีก10 ปีข้างหน้า ยังจะแต่งตัวขนาดนี้อีกไหมถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อาจจะน้อยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าอายุมากขึ้น ค่ะ แล้วก็จะพยายามอนุรักษ์ผ้าไทยไว้ตลอดไปค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับหมายเลข5ก็บอกว่ายังจะแต่งตัวอย่างนี้อยู่ยังอนุรักษ์ผ้าไทยไว้นะครับต่อไป หมายเลข9พร้อมนะครับซับเหงื่อกันไหม <laughs> รอนานนะเหงื่อจะออกนิดนึงคำถามของหมายเลข9ครับคำถามข้อที่4ของเราถามว่าระหว่างตัวเราเองกับวัยรุ่นสมัยนี้คิดว่าใครแซ่บกว่ากัน คิดดีๆนะ ระหว่างตัวเราเองกับวัยรุ่นสมัยนี้คิดว่าใครแซ่บกว่ากันถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะจริงๆแล้วตัวป้าเองอะค่ะป้ามีความคิดอย่างนี้ว่าของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่ new generation ไอ้ new generation ก็คือเด็กที่เป็น new gen นี้เราเปรียบเทียบได้จากบุตรหลานของเรานะคะบุตรหลานของเราก็จะมีความคิดซึ่งแตกต่างจากเราซึ่งเราเป็นย่าแล้วเป็นคุณย่าเป็นคุณยายแล้วนะคะฉะนั้นตรงความคิดในคำถามป้าขอทวนอีกรอบได้ไหมคะ
พูดมาขออนุญาตนะครับ คำถามบอกว่าระหว่างตัวเราเองกับวัยรุ่นสมัยนี้คิดว่าใครแซ่บกว่ากันตั้งสติดีนะครับ
เราเข้าคำตอบนะคะให้ตรงกับที่สอบถามมานะคะเพราะว่าป้าเองก็สับสนในคำถามเดี๋ยวจะตอบไม่ตรงประเด็นเข้าประเด็นเลยนะคะความแซ่บระหว่างเราซึ่งเป็นคุณย่าคุณยายและก็บุตรหลานของเราเราแซ่บกว่าค่ะเหตุผลคือเด็กในเรื่องของการเป็นเด็กการแต่งตัว กิริยามารยาทบ่งบอกถึงสภาพครอบครัวเป็นตัวชี้แต่ด้วยเราเป็นคุณย่าคุณยายการที่เราแต่งตัวแบบนี้มันเป็นการบำบัด ทางหนึ่งซึ่งทำให้เรามีจิตใจที่ดีมองทุกอย่างเป็นบวก แล้วก็มีความจริงใจในทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ดีกว่าเด็กสมัยนี้และต่างกันตรงนี้ค่ะต่างตรงอารมณ์ต่างตรงอารมณ์ซึ่งเด็กเขาอาจจะแซบน้อยกว่าด้วยวุฒิภาวะแต่ด้วยผู้ใหญ่เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะการแซบกว่าแซบกว่าแน่นอนค่ะตอบคำถามตรงนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ เกือบตอบไม่ทันนะ <laughs> หมายเลข 9ท่านสุดท้ายหมายเลข 10หายใจเข้าลึกๆครับ คำถามถามว่าถ้าย้อนวัยไปได้อยากอยู่ที่อายุเท่าไหร่ เพราะอะไรครับขออนุญาตทวนคำถามนะครับ ถ้าย้อนวัยได้เราอยากอยู่ที่อายุเท่าไหร่เพราะอะไรครับเชิญครับ
พอดีมันก็คือ ผมนะตอนนี้ก็อายุ6จะ64นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์นะครับแล้วก็ ถ้าอยากย้อน คือจริงๆนะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นความสุขที่สุดแล้วนะครับอายุตอนนี้นะผมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็จริงๆไม่อยากจะย้อนกลับนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไป วัยเด็กก็สนุก แต่ว่าก็ไม่อิสระนะครับก็อยู่ในการปกครองของคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าย้อนนี่ก็คือช่วงอายุประมาณ20 19 20 ต้นๆนะครับอันนี้เป็นอิสระมากเลยนะครับก็ ทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองนะครับ แต่ตอนนี้อายุ 63 จะ 64 เนี่ย เป็นความสุขที่สุดแล้วนะครับแล้วก็วันข้างหน้าจะให้เป็นความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะต้องหนุ่ม สาวกว่าเดิมนะครับ
ขอบพระคุณมากครับโอ้โหตอบดีมากๆเลยถ้าจริงๆให้ย้อนก็ไม่อยากย้อนเพราะตอนนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะนี่เป็นคำตอบของเรานะครับผมทั้งหมด5ท่านนะครับ
จะบอกอายุตรงๆพี่ไม่ต้องงงนั่งทำตาปลิบๆน้องอายุ30 30แต่ก็ยังสวย ยังแต่งยังตึงดูดีน้องยังเซ็กซี่สีผิวอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว เชื่อไหมคุณพี่อายุตอนนี้เข้าเลข3แล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วและยังน่าจีบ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 มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันละน้องอยากอวบอันเอาอีตอน30โทษถ้าพี่จะจีบ30จีบได้ยังสวย เชื่อไหมคุณพี่ อายุตอนนี้เข้าเลข 3แล้ว